ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาฉบับเต็มของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เจให้เด่นที่สี่ ฟันที่สี่นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่หก ฟันเม็ดเดียววันนี้ สี่เก้า นะคะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ วันนี้เจให้เด่นตัวเดียวนะคะ เด่นที่สี่ ฟันที่สี่ ส่วนฟันชุดสองตัวเม็ดเดียวนะคะ สี่เก้า ค่ะ ก็จะเป็นใบแนวทางฉบับนี้นะคะ ที่เจได้ส่งเข้ามาค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นชุดสามตัวค่ะ วันนี้เจให้ทั้งหมดสี่หางนะคะ ฉบับนี้จะเน้นเป็นลุ้นสามตัวค่ะ มี สองห้าสี่ สองเก้าสี่ สองห้าห้า และ สองห้าหก ค่ะ วันนี้เจก็ให้ทั้งหมดสี่หางเลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ